เมื่อก่อนนี้ค่ะคนจะมอง SMD ร้อยค่ะ เป็นแค่ผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะ พูดคุยกับผู้บริหารดีกว่าค่ะ ดรวิโรจน์ค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
SMD ร้อยทำแบบหลายอย่างมาก ๆ จริง ๆ เรียกได้ว่าเป็น specialist ด้านเกี่ยวกับการแพทย์ไปแล้วไหมคะตอนนี้
ครับเดิมเนี่ยเราเป็นบริษัทจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ เราเรียกว่าอันนี้ว่า medical device distribution company ณวันนี้เราก็ยังมีอย่างนั้นอยู่
อือฮึ
แต่เป็นแค่อาจจะเป็นหนึ่งในหก หนึ่งในเจ็ด ปัจจุบันเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยนักลงทุนมองเราเป็นผู้ให้บริการการแพทย์เฉพาะทาง เราเรียกอันนี้ว่า specialized medical service provider ปัจจุบันเนี่ยถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ย SMD Rise ของเราเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มบริษัทที่ให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่มีทุกสิ่งอย่าง
อือฮึ
support ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
การเดินทางของ SMD ร้อยอะค่ะนั่นเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนของ
ครับ
SMD เราจะเห็นว่าดรเป็นคนที่มีvision มากคือไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่จากจุดเริ่มต้นถึงวันนี้เชื่อว่าผ่านอะไรมาหลายอย่างมาก
ครับผม ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทไปล่าสุดด้วย
ครับ
สำหรับคนที่ติดตามอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าการขยายการพัฒนาเป็นยังไงบ้าง ความเป็น SMD Rise มันต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ครับผม SMD Rise เนี่ย Rising อ่ะอ่า นะครับ
อือฮึ
ผมว่าเราจะบินแล้ว ใครๆก็คิดว่า SMD จะไปต่อไม่ได้
โอเค
แต่เราก็บอกว่า one step back and move forward อะนะฮะ
อ่าฮะ
เราใช้เวลาในการ transform อยู่เนี่ยประมาณเกือบ สอง ปี
ค่ะ
เรารู้ดีอยู่แล้วว่าการที่เราเป็น trading company เนี่ยหรือการนำเข้าเครื่องมือแพทย์มาจัดจำหน่ายเนี่ยเราเสียเปรียบโรงงานผู้ผลิตอยู่แล้ว
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จากพันธมิตรก็จะกลายมาเป็นคู่แข่ง มันก็เป็นอย่างนี้มาทุกๆ
ค่ะ
บริษัท เราก็เห็นการเวียนว่ายตายเกิดอะ
อืม อืมเลี่ยงไม่ได้อ่ะ
แต่ว่า มันเป็นสะพานเชื่อมไป
ค่ะ
เชื่อมไปที่จะหาลูกค้า เชื่อมไปที่จะหาลู่ทาง เชื่อมไปที่จะหา network เชื่อมไปที่จะเห็นมุมมองธุรกิจใหม่
อือฮึ
ๆ
อือฮึ
เราก็ move แบบแม่อันเนี้ยให้กลายมาเป็นลูกซะเป็นลูกคนโต
อือฮึ ค่ะ
เราเรียกว่าอันนี้ว่า SMD Genesis
ค่ะ
Genesis อะที่แปลว่าดั้งเดิมแล้วกันอ่ะเราก็เชี่ยวชาญอยู่ในวงการ
อือฮึ
อี อาร์ ไอ ซี ยู หัวใจหายใจที่เกี่ยวกับ critical care อะไรกัน เกี่ยวกับ
ค่ะ
ไอ ซี ยู ฉุกเฉินห้องผ่าตัดก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม และเราก็ยังจะขยายงานต่อไป
อือฮึ ค่ะ
อนาคตเราจะขยายมาก ๆด้วย
อือฮึ
มาก ๆด้วยสมัยก่อนเนี่ยเราขายเครื่องมือแพทย์นะ ขายเป็นเครื่อง ต่อมาเราขายเป็นเข่ง
อืม
ต่อมาเราขายเป็นคันรถ
<chuckles>
ต่อมาเราขายเป็นคาราวาน
ค่ะ
อนาคต next step next level เนี่ยเราจะขายเป็นตึก
อือฮึ
ทั้งตึกเนี่ยของเรานะไม่ว่าจะเป็นห้องฉุกเฉิน ห้อง ไอ ซียูหัวใจหายใจ
อืม
ไอ ซี ยู สมอง ห้องผ่าตัดอะไรที่เกี่ยวกับวิกฤตเนี่ย
อืม
ในตึกนี้มันจะต้องมีซี
ค่ะ
ที เอ็ม ไอ อีก ตึกนี้มันอาจจะ สอง สาม สี่พันล้าน อย่าคิดว่าเราจะเลิก อย่าคิดว่าเราจะถอย
ค่ะ
อย่าคิดว่าเราจะลดสเกล SMD Genesis เพราะอันนี้มันเป็นลูกคนโตของเรา
อือฮึ
สมัยก่อนทำธุรกิจมันต้องเป็น SaaS หรือว่า Software as a Service หรือ
อือฮึ
หรือเป็น DaaS Device as a Service เราจะคิด
อือฮึ
beyond นะฮะเป็น Infrastructure as a Service เราดูข่าวข่าวแผ่นดินไหวเนี่ยแผ่นดินไหวปุ๊บเอาหมอ ห้า คนคนไข้มาย้ายคนไข้หนึ่งคน
อือฮึ
คุณต้องอยู่ในตึกที่คนไข้เนี่ย ไอ ซี ยู ไม่ต้องย้าย หมอต่างหากที่รีบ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 ลงไป
อือฮึ อือฮึ
เพราะหมอเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าและตึกนี้มันต้องมั่นคงพอที่จะอยู่ได้ถึงสิบลิตร
ค่ะ อือฮึ
หมอและพยาบาลลงไปไม่ใช่ว่าทิ้งคนไข้ไม่ได้นั้นตึกเนี่ยสมัยก่อนมันอาจจะเป็นตึกหูคอจมูก ตึกตา เราจะเปลี่ยนใหม่วิกฤตกับไม่วิกฤต อันนี้เรียกว่าเป็น
อืม
new paradigm หรือเป็น new era ใครๆก็จะคิดผมว่า SMD Genesis เนี่ยจะลดสเกลไม่ เราจะ think beyond
อือฮึ
เพราะเรามีเครื่องมือครบนี่ ซี ที เราก็มี เอ็ม อาร์ ไอ เราก็มีตัว
ค่ะ
หนึ่งร้อย ล้าน สองร้อย ล้านเราก็มีนั้นทุกอย่างเนี่ยเราอยู่ใน
อือฮึ
ecosystem ไง
อือฮึ
บริษัทที่สองเนี่ยเราเรียกอันนี้ว่า SMD สัปปยะ สัปปยะเนี่ยเป็นชื่อภาษาบาลี แปลว่าอยู่ในสถานที่ดีๆ สิ่งดีๆเราจะทำเกี่ยวกับ
ค่ะ
Wellness Innovation
อือฮึ
Sleep Sex Stress Syndrome Slim Skin Spirit Stamina Sarcopenia สมาธิ แล้วก็ Smart Aging เอาเป็นว่า สิบ S แล้วกันเราบอก New S Curve ไม่พอต้อง
ค่ะ
New สิบ S Curve
<laughs>
<laughs> ทำนองนี้
Beyond ทุกอย่างจริง
นะครับ เกี่ยวกับสุขภาวะที่ดี สุขภาพที่ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ปีหน้า
อืมปีหน้า
เราจะทำ Wellness เราจะทำ Sleep Lab
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นต้นน้ำ
ค่ะ
เราจะทำ Sleep Lab ของเราเนี่ย
อืม
Cannibalize Sleep Lab เดิมเนี่ยมันอยู่แค่สามร้อย bed ทั่วทั่วประเทศไทย
อือฮึ
เราจะไม่ไป bed ที่ สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย เราจะ cannibalize ของเดิมๆเราไม่เราจะไม่ไปชายขอบ
อือฮึ อือฮึ
เราจะยึด capital เราจะหาทาง cannibalize แล้วเอามาบริหารเอง
ค่ะ
เพื่อเราจะทำให้มันเป็นเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ
อ่า
อ่าเราเราจะควบคุมเรามีสินค้า innovation เยอะ
อือฮึ
ถ้าเราคุมตรงนี้ได้มันก็เหมือนโชว์รูมของเรา
อืม
เราจะยึด Sleep Lab ของโรงพยาบาลเป็นโชว์รูม ที่เกี่ยวกับ
อืม
Wellness Innovation เราก็คิดว่าถ้าเกิดเราคิดแบบหลายชั้นเนี่ยเรา Ecosystem เนี่ยหรือ Triple N Strategy เนี่ย
ค่ะ
Sleep Lab เนี่ยเป็น Front End กำไรไม่มาก ขายซี
อือฮึ
แพป กำไรเยอะขึ้น
อือฮึ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็น Mid End หรือเป็น Mid End Strategy ใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเกิด Triple N คืออะไร เราจะขาย Wellness Innovation ที่พูดว่าเนี่ยอาจจะห้าแสนล้านก็ได้
อือฮึ อ่า
ใครเลยจะรู้
ค่ะ
อ่าใช่ไหมอันนี้เราเรียกว่า Triple N Strategy เราทำแล้วเราทำได้อะไร เราจะเอาเงินมาสร้าง Sleep Lab ให้ cannibalize เราจะยึดเราจะยึดเมืองหลวงนี่แหละ
อือฮึ
จะหาทางยึดอะไรก็ได้ที่ใครก็ได้จะไปใช้กลยุทธ์ยังไงก็ได้ ที่จะไปยึดให้ให้เขาบริหารโดยรัฐเนี่ยจะให้มาเป็น
ค่ะ
พี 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 ให้บริหารโดยเรา
อืม
และเราจะให้ผลประโยชน์มากกว่าที่เขาบริหารอยู่
อือฮึ
คุณเคยบริหารอยู่เนี่ยได้ปีละห้าล้านเราบอกเอาไปสิบล้าน
อืม อืม
เราไม่ใช่บอกว่า I win a lot you win a little win win win
เขาก็ได้
แต่ว่า in the end แล้วเนี่ยเขาเรียกว่า back end คืออะไร
อือฮึ
การที่เรามีหน้าร้านเราคุมเราเป็นหน้าร้านเราโชว์ wellness innovation ของเรา
อือฮึ
ในสถานที่ที่ควรโชว์ ใครพูดแล้วคุณเชื่อที่สุด
คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ
และถ้าเกิดเชี่ยวชาญกันนั้นคือใครแพทย์
เป็นแพทย์เท่านั้นค่ะ
แพทย์หรือพยาบาล
อือฮึ
อันนี้มันคือ New Paradigm สอง เราจะสร้างโรงงานผลิตยาเซมากูไทด์หรือยารักษาเบาหวาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันรักษาเบาหวานแล้วได้ผลดี
อืม
เรามีโรงงานที่มีโนว์ฮาว ที่จะมาหุ้นกับเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำอันนี้แล้วก็ทำรักษาเบาหวานด้วยเซนเซอร์แล้วก็ ซี จี เอ็ม
อ่าฮะ
ก็คือแปะไว้ สิบสี่ วันเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำตาลเลยไม่ต้องไปรอถ้าคุณกินอะไรอ่ะ คุณกินอะไรคุณก็จะเห็นหมดเลยน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงอะไรก็ตามแต่หรือไม่กินน้ำตาลลงกินน้ำตาลขึ้น
อ๋อ
เดิมนี่เขาบอกว่า you are what you eat คุณเป็นอะไรตามที่คุณกิน
ค่ะ
ไม่จริง จริงแค่เสี้ยวหนึ่ง ข้อเท็จจริงคือ you are what you eat จริง แต่มันอนุกรมหรือเชื่อมต่อกับ you are when you eat คุณกินเมื่อไหร่
ตอนไหนอืม
และ you are how you eat คุณกินอย่างไร
อย่างไรค่ะ
และก็สุดท้าย you are how your body response หมายความว่าอะไรสมัยก่อนกินยาตามผีบอก เดี๋ยวนี้กินยาตามเพื่อนบอก แต่มันแสลงอ่ะ
ค่ะ
นั้นมันจะอนุกรมกันมันจะต่อกัน
อืม
ไอ้นี่เราเรียกว่า new paradigm หรือกระบวนการทัศน์ใหม่ วิธีการคิดใหม่
อืม
ถ้าเรามียาสองตัวนี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน เราก็จะนี่ไง sleep sex stress syndrome ไง syndrome คือ metabolic syndrome เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวาน ความดันมา ไตมา อัลไซเมอร์มาตาบอด
อืม อืม
ตัดแขน
ตัดแขนตัดขาไปอีก
ใช่ไหมมันเริ่มจากอะไร มันเริ่มจากเบาหวาน ถ้าเกิดเราตัดตอนตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
ระบบสาธารณสุขเราเนี่ยน่าจะดีขึ้น
อืม
แล้วเราจะลงทุนเราจะมีpartner ถ้าเกิดคุณลงทุนกับเรา เรามีธรรมาภิบาล เรามีกระบวนการควบคุมภายใน เรามีnetwork
อืม
เรามีเงินทุนอยู่บ้าง
อืม
คุณลงทุนตรงนี้ไม่ใช่แค่ financial return มัน social impact บริษัทที่สามเรียกว่า SMDI I stand for ว่า Innovation for Change แล้วก็ Imaging ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับรังสีรักษา รังสีวินิจฉัย ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ Linac แล้วก็โปรตอน รักษามะเร็งเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู ไปแล้วกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในการสร้างกองทุนลงทุนประมาณสักพันห้าร้อยล้านนะฮะเกือบที่เราเรานำเข้ามาด้วย
อืม ค่ะ
สัญญาร่วมทุนใน ยี่สิบ ปี
อืม
เราน่าจะมีรายได้สักหมื่นสองพันล้านในรอบ ยี่สิบ ปี แบงก์น่าจะให้กู้พันล้าน และน่าจะ raise fund ได้ ห้าร้อย ล้าน ก็เป็นพันห้า
อืม
เป็น เอส พี วี ในบริษัทลูก SMDI
อืม
แล้วก็จะทำเป็น เอส พี วี I ก็จะทำเงินธุรกิจไป
อืม
หุ้นเราไม่อยาก dilute
อืม
เราไม่อยาก dilute เราไม่อยากเพิ่มทุน เราไม่อยากออกทุนกู้ที่บริษัทแม่
ค่ะ
เราจะทำเป็น
ค่ะ
เอส พี วี จะทำเป็นสตาร์ทอัพก็เป็น เอส พี วี ใครสนใจเรื่องเบาหวานก็ลง ใครสนใจเรื่องมะเร็งก็ลง
ไปเฉพาะไปเลย
ก็ตามที่คุณชอบ you do what you love love what you do
อืม อืม
ทำนองนี้ใน feasibility study ของเราเนี่ยที่ทำโดยมหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยเราบอกว่า ไอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
เราจะมีความต้องการทำให้แม่เนี่ยเหลือแค่สี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบห้ากับรายย่อยยี่สิบหกอยู่กับ พวก venture cap หรือรายใหญ่แต่แม่เราสี่สิบเก้า
อ่าค่ะ
สิบเก้าหมด เพราะเราต้องการตรงนี้ทำให้เราเราเป็นอย่างที่ผมบอกอะแต่ว่าไอเราเนี่ยมี
อืม
intention ที่จะ ไอ พี โอ อยู่แล้ว เพื่อจะ rolling fund flow ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
และส่วนหนึ่งเราก็จะขายได้แล้วเราก็จะเอาเงินไปให้แม่
อืม
แม่ก็ปันผลไปสักครึ่งหนึ่ง
อืม
อีกครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ให้ลูกยืม หรือสร้างลูกใหม่
อืม
แล้วเราก็มี
ค่ะ
SMD Connect อีก แล้วเราจะมี
อืม
SMD Pharmatic อีกที่จะทำระบบจ่ายยา หุ่นยนต์ผ่าตัดต่างๆ เราจะไม่ขายเป็นเครื่องละหมื่นสองหมื่นเราจะขายตัวร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านห้าร้อยล้าน
อืมอืม
หรือพันล้าน
อืม SMD เป็นอะไรที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องทันหุ้นเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้ชิดกับ เอสเอ็มดี
ครับ
มากต้องต้องฝากคะแนนหน่อยว่าคนที่ชอบ SMD เขาต้องติดตามอะไรในก้าวต่อไปของเรา
ก้าวต่อไปของ SMD เนี่ยภายใน สาม ปีเนี่ยหรือ สี่ ปีหรือ ห้า ปีเนี่ย เราจะมีบริษัทในเครือเนี่ยเป็นมหาชนมากกว่า สี่ห้า บริษัท
อืม
และเราจะมีบริษัท อันนี้ลูกเป็นมหาชน เดี๋ยวจะมีหลานเป็นมหาชนภายใน สิบ ปี เพราะว่าเราวางแพลตฟอร์มไว้ไง ถ้าพันล้านอยู่กับผมนะผมจะสร้างลูกสาวของผมเอง ธุรกิจของเราเนี่ย บอกให้เลยว่า Social Impact
อือฮึ
with Financial Return เพราะเราจะ
อือฮึ
ไอ พี โอ ได้แน่ ๆ ตามไทม์ไลน์ที่เราวางไว้
ค่ะ
ครับผม
โอเคในชอบที่สุดคือคำว่าไม่ใช่แค่ financial return ค่ะ แต่เป็น social impact
ครับ
หลายอย่างที่ดรพูดมานั้นฐานะคนไทยคนหนึ่งนั้นหวังว่าทุกๆอย่างที่ดรพูดจะได้เห็นในเร็ววัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ
ครับ
แต่มันคือเรื่องของสุขภาพสาธารณสุขของคนไทยด้วย วันนี้ขอบคุณดรมากที่ให้เกียรติกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ